อุ๊ย โฟ โพสต์เดือดอีก รักเราต้องไม่ทำร้ายใคร ชาวเน็ตโยงฟาดพระเอกดัง มีเรื่องให้ชาวเน็ตเผือกสั่นอีกครั้งหลังนักร้องสาวโฟร์ ศกลรัตน์ โพสต์ถึงความซื่อสัตย์ลั่น รักของเราต้องไม่ทำร้ายใคร ทำให้มันถูกต้องซะนะ โดยโฟได้โพสต์ ไอ จี Story ที่มีข้อความถึงเรื่องความซื่อสัตย์ของคนรักระบุว่า ความซื่อสัตย์ถ้าวันหนึ่งต้องใช้ชีวิตคู่กับใคร อยากอยู่กับคนที่เขาถนอมความรู้สึกเรา คนที่เราไม่ต้องมาคิดเป็นกังวลว่าเขาจะอยู่ไหน จะทำอะไร กับใคร คนที่เรามั่นใจว่าต่อให้เขาไปเจอใครอีกมากมาย หลายคนก็ไม่มีอะไรให้เราต้องเป็นห่วง เพราะเขาสร้างความมั่นใจให้กับเรา ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง เขาจะไม่ทรยศความรู้สึกเรา ต่อมาเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้ออกมาโพสต์ภาพจาก ไอ จี Story ของสาวโฟที่มีข้อความว่าถูกใจกับถูกต้องรักของเราต้องไม่ทำร้ายใคร ทำให้มันถูกต้องซะนะ อย่าดีแต่พูด พร้อมแคปชั่นว่าจะเล่ายังไงดีนะ โรคหัวใจกำเริบ love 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 อีแฟนคลับบางคนก็โยงกันเก่ง อู้ ด้านรายการบันเทิงช่องแปดรายงานเรื่องนี้ว่าชาวเน็ตและแฟนคลับแห่โยงอาจจะหมายถึงพระเอกคนดังเกรซพลหรือไม่ หลังชาวเน็ตไปส่อง ไอ จี สาวโฟพบ unfollow และบล็อกภาพของเกรซหมดเกลี้ยง โดยทั้งโฟและเกรซเคยร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องหนึ่ง และชาวเน็ตจับเป็นคู่จิ้น และจับผิดว่าคู่นี้สนิทสนมกันมากกว่าเพื่อนธรรมดา ในขณะที่ชาวเน็ตอีกด้านก็โยงไปที่โพสต์ของนิกกี้ณฉัตรที่บอกว่าเบื่อพวกมีแฟนแล้ว แล้วแฟนไม่เปิดตัวแล้วยังไปจีบคนอื่นอีกอ่ะ โดยมโนเป็นเรื่องเป็นราวว่าคนที่นิกกี้ฟาดก็คือเกรซพล หลังที่มีภาพหนึ่งที่ปรากฏออกมาว่าเกรซและก้อยอรัชพรอดีตแฟนนิกกี้ใส่หมวกแบบเดียวกันจนเหมือนหมวกคู่ ซึ่งชาวเน็ตก็สรุปได้ว่าหรือเกรซกับโฟจะแอบคบกันและเลิกกันแล้ว โดยเกรซไปตามจีบก้อยอดีตแฟนนิกกี้ใช่หรือไม่ งานนี้อีรุงตุงนังกันไปหมด ส่วนจะจริงหรือแค่มโน ต้องรอลุ้นให้เหล่าบุคคลในข่าวนี้เขาออกมาชี้แจงกันอีกทีจ้า